ถ้าพูดถึงการ์ตูนดังอย่างเรื่องดราก้อนบอลคงจะไม่มีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้จักการ์ตูนดังยอดฮิตตลอดกาลเรื่องนี้ พระเอกของเราหรือว่าโงกุลต้องต่อสู้เพื่อปกป้องโลกจากเหล่าวายร้ายต่างๆ ที่เข้ามาหมายจะยึดครองโลกใบนี้ไว้ ด้วยลายเส้นที่สวยงามและก็เนื้อเรื่องที่เข้มข้นทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นที่ติดตาตรึงใจ แฟนการ์ตูนทุกเพศทุกวัย และไม่ว่าจะมีการ rerun นำกลับมาฉายกี่ครั้งก็ตาม ก็สร้างกระแสความฮิตความนิยมได้ทุกครั้ง ส่วนตัวผมเองก็ผูกพันกับการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์ประมาณ แปดเก้าโมงผมต้องมานั่งเปิดทีวีรอดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยทีเดียว และเร็วๆนี้ทาง PUBG Mobile ที่เป็นเกมยอดฮิตบนโทรศัพท์มือถือ ได้ทำการจับมือกับการ์ตูนดังอย่างเรื่องดราก้อนบอลเรื่องนี้ โดยได้เอาเนื้อเรื่องและก็ฉากต่างๆ ในเรื่องดราก้อนบอลมาใส่ไว้ในเกมต่อสู้เอาตัวรอดที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของผู้เฒ่าเต่าที่อยู่บนเกาะเล็กๆ ฉากต่างๆ ในเมืองแซซิตี้ หอคอยเทพเจ้า แล้วก็ลานประลองศึกชิงเจ้ายุทธภพ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสิ่งของต่างๆ ที่มาจากในเรื่องดราก้อนบอล และการรวบรวมดราก้อนบอลทั้ง เจ็ด ลูก เพื่อเรียกเทพเจ้ามังกรเชนหลงออกมา ก็ทำได้เหมือนกับในการ์ตูนอย่างน่าทึ่ง ฉากวิวทิวทัศน์ภายในเกม ตั้งแต่การกระโดดร่ม จากยานเหาะที่เป็นของ Capsule Corporation รวมถึงเอฟเฟกต์และก็ท่วงท่าเมื่อกระโดดลงมาถึงพื้นแล้ว ทาง PUBG ก็ทำออกมาได้เท่มากๆเลย ส่วนการเล่นหลักๆ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือการฟาร์มของเอาไอเทม ช่วยต่อสู้ต่างๆ ส่วนการต่อสู้นั้นก็ยังคงรูปแบบเดิมไว้ คือการกำจัดอีกฝ่าย แล้วก็แย่งชิงไอเทมแล้วก็สิ่งของของเขามา เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ในโหมดดราก้อนบอลนี้ ตัวละครที่เราสามารถสวมบทบาทได้ก็จะมีเป็นโงกุลพระเอกของเรื่อง เบจิต้า เจ้าชายชาวไซย่า และเป็นคู่ปรับตลอดกาลของโงกุล โกฮัง ลูกชายคนโตของโงกุล พิโคโล ราชาปีศาจในภาคแรก สุดท้ายก็คือฟรีเซอร์ จอมวายร้ายขวัญใจทุกๆคน และเป็นตัวร้ายที่สร้างความปวดหัวให้กับโงกุลในภาคแรก โดยภายในเกมเราจะสามารถชาร์จพลังไซย่าได้ ถ้าเทียบกับโหมดธรรมดาก็เหมือนเป็นการ reload กระสุน เพื่อเติมกระสุนแล้วก็เตรียมพร้อมในการต่อสู้นะครับ ซึ่งกระสุนพวกนี้เราต้องเก็บมาก่อน แล้วก็ใช้กระสุนพลังที่เราเก็บมาได้นั้นทำการกำจัดศัตรู โดยตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถและก็พลังที่แตกต่างกัน เช่นโงกุลนะครับจะมีพลังคลื่นเต่า แล้วก็พลังก้าวเท้าชั่วพริบตานะครับ ส่วนเบจิต้าครับก็เป็นท่า signature ของเขาเองก็คือท่าซัดคลื่นพลังรัวๆๆแบบนี้เลยครับ และมาถึงโกฮังนะ จะเป็นท่ากางม่านพลังป้องกันนะครับ ซึ่งเป็น barrier ช่วยป้องกันความเสียหายจากศัตรูได้ ส่วนการโจมตีของฟรีเซอร์นั้นเหมือนกับในการ์ตูนมากๆเลยครับ เขาสามารถปาวงแหวนพลังออกไป แล้วก็ชาร์จลูกบอลพลังขนาดใหญ่โจมตีใส่ศัตรูได้ รวมถึงท่าไม้ตายที่เป็นท่า ultimate นะครับ ก็คือกระโดดแล้วก็ทิ้งตัวเองลงมาเหมือนกับอุกกาบาตพุ่งชน สามารถใช้ในการหนีได้ หรือไม่ก็ใช้เป็นพลังในการจู่โจมศัตรูรุนแรงมหาศาลได้เช่นเดียวกัน และถ้าเกิดว่าเราเห็นท่าไม่ดีไม่สามารถสู้กับคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็สามารถเหาะบินหนีแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเอากลิ่นอายความเป็นดราก้อนบอลมารวมในเกมได้อย่างลงตัวแล้วก็ดีมากเลยทีเดียว น่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ สาวกเกม PUBG และก็แฟนการ์ตูนดราก้อนบอลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ทาง PUBG Mobile จะนำโหมดนี้เข้ามาภายในเร็วๆนี้แน่นอน แล้วมาตามล่าหาดราก้อนบอลทั้ง เจ็ด ลูก รวมถึงปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่กันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันเร็วๆนี้ครับ